หนาวมากางเต็นท์นั่นสิ
พาชม บรรยากาศพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มา งานบวชหลาน <laughs> อมหมากพร้อม ไม่ว่ากันของรักของชอบใคร
เรื่องเก็บ เรื่องเก็บไปอยู่
มันมีใครหาเลยเจ้าพี่น้องเด้อ นี่ก็ปลาอย่างปลาหยังพี่น้องเต็มอยู่ ฝั่งนี้สิกลับแล้วพี่น้อง <laughs>
เอ้าโอ้ยหัวแต่กดทายห้าขวบเลย
เอา
เอาลืมข้าวอยู่แม่บ้าน
เออเอาทั้งปีดีกว่าโอ้ยแจ๋วแจ๋ว
บ่เขาลืมข้าวหัวแต่กดทายดู
วิวทิวทัศน์งามขนาดพี่น้องจ๋า ยายสิกลับบ้านแล้ว เอาข้างหน้ารถ พาไปเรื่อยๆ หันมาทางภูเขาพี่น้องเอ้ย
มันมนหมอนแล้ว
วับแวบอยู่ พุ่นภูเขาพี่น้อง
เมืองอุดรบ่ได้ว่าบ่น่าเที่ยว
ทางโนนสะอาด
รถมอไซค์เที่ยวเนาะเฟรม เดี๋ยวยามว่างลุงพา แต่งรถมอไซค์แล่น
ถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศพี่น้องเอ้ยนี่
ทัวริง เนาะเฟรม
ภูเขานี่
พาภูมิขี่นำ
เส้นกับมักที่นอนนั่นน้ำมันนอนน้ำเต็นท์นี่ยัง
พุ่นน่ะพี่น้อง
อืม
ภูเขาดิเขียวๆ
อยู่สุดท้ายไป
เออพักยังเออ
พอแล้วกูถ่ายคลิปยาวไหมบ่มีคลิปลงไหม
โอ้ยเกิดไปเว่าป่านนี้ ไปพากเอาไหม
พี่ บ่ได้พาก็เอาโลด
เรียกเฮ็ด
ถ่ายโลดเหรอ
เว่าสวนสนามกัน
เอาโลดเขาเจ้าก็โซกันนำสดคือกันล่ะซุมเขาเจ้าใส่ก็ได้
มันแจ้งสมบ่
แกล้งอยู่ แกล้งอยู่
สุดท้ายแล้วมันเป็น
ภูเขาพี่น้องไปตะยุตะยูมึงนะ
ป๊าดคืองามแท้
เออนี่ป้ายางพี่น้อง
บ่เลี้ยงแมงกอกพุ่นน่ะติ
เขียวๆพุ่นน่ะ
จะไปหาหม่องไต่แมงกอก
เอ้ยป่าอ้อยก็มีพุ่นภูเขาเยอะไกลพี่น้องพุ่นพุ่นพุ่น
นี่แหละยามแมงกอกอยู่นี่
มันหลอดไฟอยู่หน้าบ้านไหมไฟมันเสาไฟ
ภูเขาเล่ากา
บ่ต้องถามพวกกันเพิ่นว่ามันมี
อะ
ให้ชม
อันค่าอ้อยเก่าหยังเถอะ
บรรยากาศ มาบวชหลานพี่น้องเอ้ยพุ่น
แถวนี้เขาไต่เบิดนะ
โอ้ยภูเขาก็มีพร้อมงามเด้พี่น้องงามงาม
โอ้ยอย่างนั้นเลย
อันนี้อำเภอโนนสะอาดพี่น้อง
บ่รู้มันสิลงอ้อย
จังหวัดอุดรธานี
มัน
อำเภอกุมภวาปีพี่น้องจ้า แท้ก็เลยถ่ายให้เบิ่งจ้า
มัน ผมว่าให้มันเป็น
ทางกับพี่จังค่อยงามมันมีภูเขาเนี่ยนี่ภูเขาเดียวเขียวๆเนิ่นๆขึ้นพี่น้อง
คลองน้ำ
เออ
ตันน้ำไป
สวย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 โว้ยคักขนาดเลย
นี่คือยังเกาะมันวะเนี่ยเมืองไปคือเกาะคำชะโนดมัน
ยายสิกลับเมียแล้วไปเพาะไปโม่น้ำเปิ้นแล้วก็สิกลับงานบวชพี่น้องเอ้ยอิ่มบุญอิ่มมกอิ่มใจเรียบร้อยแล้ว ก็เลยจะกลับบ้าน ถ่ายวิวทิวทัศน์ภูเขา ป่าอ้อยให้พี่น้องบ้านเมียงชม <laughs> เป็นตาอยู่ตาอยู่เดะพี่น้อง
สวนพวก
เทิงป่ายางเทิงภูเขาโอ้ยหลายอีหลีว่ะ
หาสวนพวก
อืม
มึงดูเป็นตาเบิ่งอีหลีพู้น
แต่ เขาไปไต่คือได้หลายแท้แมงกอก
โอ้ย สวยอีหลี
อืม มื้อนั้นเรามาฮอดพี้พู้นเดะ อั่นบ่แม่นหม้องนี้หม้องพู้น
กิน
กะไอ้นั่น
โดนหลายบ่ได้กินแล้ว เมาถ่ายออกอีก
อันใด
ขี้เป็นหนักอยู่
เอาแม่ปิดไปสติ
บ่สิปิดอยู่เดี๋ยวนี้ล่ะ
ถ่ายออกขี้มัน
โอ๊ย ต้นไม้ข้างทางมืดตึ๊บเอาพี่น้องส่ำนี้ล่ะ ชมวิวทิวทัศน์เรียโอ๊ย
โอ๊ยจั่งเว้านั่น
เทิงแขนศอก
สิได้ลงอยู่ติมันบ่เป็นตาไปลงดอกแม่
ฮะ
เทิงเว้าขี้เว้าตดเทิงเว้ากันโสกันไปทั่วทีปทั่วแดน